ถ้าแต่ถ้าขึ้นก็ดี ขออยู่แบบโกอ่ะอยากอยากอยากอยู่โกอ่ะ <laughs> เอ้าฉลามร้ายว่ะฉลามร้ายกับแมวเลมอน ทำไมคุ้นๆเหมือนเหมือนเคยเจอกันบ่อยๆวะ
ทำไมวะ สามร้าย
นั่นเด็ก เออ
Things were a lot simpler when I was robbing banks with the Deadlock Gang. One more mission, huh? I'm in.
ข้างในใน point ใน point
อุ้ยอุ้ยอ้าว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 
ถอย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 
กำลังไปกำลังไป
โอ้ยเชี่ยเอ้ยไม่ตามกูว่าลูซิโอ
โอ้โห เอ้า ฮิวฮิวกูไปไหน ตายแล้วเหรอ
เอาเนี่ย โอ้ยเชี่ยโง่จังวะ ออกได้หลายทางไปออกทางเดียวให้ริปเปอร์มันยิงอีก
โอ้ย อ้ากูว่าแล้ว
ครับมันตายแล้ว โหลดกูโหลดพอยต์อยู่นะ
กู เออ
เข้ามาเข้ามา
กูเพิ่งแตกไปเมื่อกี้ เฮ้ยเอ้ย โอ้ยเฮีย
เนี่ย
เอ้าไปไหนกันหมดอ่ะ
ตายหมดแล้ว
โอ้
เดินกันก็เดินแบบ
มันแค่นี้อะไร
กลับมา
ไอ้เหี้ย
The airspace is closed.
ทีดิ
A better world is possible today.
เยี่ย บี เค บี มันใหม่กิฟเหรอ โอ้โหใหม่กิฟจริงๆด้วย
เอาบอลบอล ระวัง
โอ้
เอา ตีอีกแล้ว
อืม
Best round.
The moon base wasn't built in a day.
Score zero to one. Hey Winston, want to hear a secret joke about peanut butter?
ควาย ใช่ติ คงก็ไม่
Watch your flanks.
อันตีก็ไม่กันเพื่อนไอสัตว์
Why seek answers when
One. Round two.
โอ้โห
Capture the objective.
มาตาเมื่อวานก็ไม่ไหวนะ โอ้โหเหี้ย damage มันก็ทำเยอะกว่ากูด้วยแท้งอะ เยอะกว่าทุกทางจริงๆเล่นดีที่หายรถฮอก
ระวังระวังเขาเข้าพอยเข้าพอยเลย ไป
เสียงอะไรครับอ๋อเกนจิมือเหรอ มาแล้วมาแล้ว เหมยเหรอ
What's up?
Hello there.
อุ้ยสวยสวยสวย
มันใช้ไปแล้วนะ
ระวังมาซี่นะ
<laughs> มึงกันก้อนหินไม่ได้หรอกนะไอ้เหมย
ระวังเกนจิดีเฟก เอ้า ประมาทนะอย่าประมาทนะ ประมาททีเดียงเลยนะ ถอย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  ถอยถอย เออเออ
Objectives mine.
เอาว่ามันอ้าวโอเคนึกว่ามันจะเอาหุ่นทับมึง
กล้าเอามา นับเด่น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  เข้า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 
โอ้ย
ตายแล้วเข้าเลย
กูก็ตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยว rally to me แล้วตอนเนี้ย เราน่าจะมี ulti อยู่
กูใช้ไปแล้วเมื่อกี้
ออกอีกครั้งนึงนี่ออกอีกครั้งนึง
หืม
เต้น เปิดข้างหน้ารำคาญครับ แตกคนแตก ถอนไปเอาไปไว้ สวยสวยสวย เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
มา
Oh, come on.
นี่วะ
If that is the case, our enemies have much to fear.
แคบเหรอแคบต้องเจอนายริปเปอร์
โอ้โห
กับช่องแคบ
ตัวอะไรวะ
หลังเต็มเลย
เออเด็
ระวังเหมยเหมย
เหมยตกไปแล้ว
เฮ้ยเหมยตกเว้ย เดี๋ยวไข่ดำไข่ดำไข่ดำเลยไข่ดำมัน
ไปเอาคิริโกะนะ ตายไซสัตว์คิริโกะเอ้ยอย่านะ
ถอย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 ก่อนถอยก่อน เฮ้ย เอาถอยถอย
โอ้ ตายตายคิดดีกว่าตาย ระวังอันติเหมยนะ เนี่ยชะงักนักเชียว
เจ็ดพันล็อกเจ็ดพัน ไอ้ดำดำ
อือหือ
มาสิมาสิ
เมอร์ซี่อยู่ไหน
คนนี่นี่
ไอ้สัตว์นี่ได้อะไร
ตายแล้วตายแล้ว
กระโดดจ้า
อันติเหมยใช้ไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ แจม
ข้างในในข้างในข้างในลูโซ่ เกติเกติ
อุ้ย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 
ไปเราเอออะไร
โอ้ยกูว่าแล้วไงล่ะ
ฆ่ากันมา
เออ
มาดิ
โอ้
ยังมันตาย
อ่าเรียบร้อยโอ้ยเหี้ย เหี้ยเล่นดีจังวะเอาไปเลย นายเก่งว่ะ เอาว่า เกนจิมันว่ะ โอ้ยเหี้ย แรงลวงแน่นอน เออ